สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรถบ้านเฮงเจริญของเราค่ะ วันนี้เรามาชมรถอีกรุ่นหนึ่งค่ะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Nissan Almera ของเรานะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจะใช้ในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในส่วนของรอบๆตัวรถนะคะ หรือว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เป็นตัว วี แอล นะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยค่ะ มาพร้อมไฟ Daytime นะคะ ภายในของเรานะคะ เบาะ หนัง ค่ะ ชมรอบๆตัวรถกันไปแล้ว ทีนี้เรามาฟังออปชันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าในส่วนของออปชันคันนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวท็อปเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เช่นในส่วนของ สตาร์ทกุญแจด้วยรีโมทนะคะ หรือว่าเวลาเราขับรถเปลี่ยนเลนก็จะมีในส่วนของสัญญาณบอกเตือนนะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว คาไอ Apple CarPlay ของในส่วนของ Nissan นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับในส่วนของเบาะหนังนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวออปชันอีกเยอะมากเลยค่ะสำหรับตัว Nissan Almera คันนี้นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเรื่องราคากันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าในส่วนของราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เราเปิดโปรโมชั่นกันที่อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดแคมเปญออกรถอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และผ่อนในส่วนของสบายๆอยู่ที่ หกพัน บาทค่ะ และในส่วนของถ้าลูกค้าประวัติดีนะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือนนะคะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าคะ อย่างนั้นในส่วนของช้าอดหมดนะคะ อย่างเช่นในส่วนของเช่นเคยทุกครั้งนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ รถบ้านเฮงเจริญของเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนในคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย